สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้คุณป้าสิพามาเบิ่งวิธีปอกบักอือ อุ๊ยบ่แม่นค่ะท่านผู้ชม <laughs> จะพามาดูการปอกมะอึเอ้ยไม่ใช่ปอกฟักทองค่ะท่านผู้ชมเอ้ยบ่ได้เกี่ยวกันเลย เกี่ยวแน่ค่ะ เกี่ยวแน่เพราะว่า มื้อนี้คุณป้าบอกว่า อยากกินของหวานค่ะอยากกินของหวานที่คุณป้าบ่เคยเฮ็ดนะคะก็น้องเขาก็เลยว่า ไปซื้อบักอือมาเพิ่นว่าฟักทองค่ะ ฟักทองภาษาไทยเด้อค่ะเด้อบักอือก็คือภาษาอีสานแล้วก็เนี่ยค่ะถั่วเหลืองค่ะถั่วเหลือง ถั่วเหลืองเนี่ยล้างแช่คืนหนึ่งเด้อค่ะเด้อแล้วก็เป็นนึ่งจั่งซี้ล่ะค่ะนึ่งหวดแล้วเอามาตำเอ้ามันเป็นจั่งใดล่ะมันสิคืออิหยังกันก็บ่รู้ค่ะเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งไปเรื่อยๆคุณป้าจะมาเฮ็ดอิหยัง บัดนี้เราบ่เอาใส่ครกค่ะเราเอาใส่นี่ล่ะค่ะเป็นกะละมังสแตนเลสซึ่งแบบว่ามันใหญ่แน่นะคะท่านผู้ชมก็เฮ็ดให้ เวลาเราตำมันตำได้หลายหั้นนะมันก้นมันใหญ่เนาะบัดนี้เรานึ่งบักอือล้างบักอือปอกเสร็จแล้วล้างแล้วนึ่งแล้วเนี่ยก็มาบี้ค่ะบี้ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม พอบี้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 ให้นิ่มๆนั่นล่ะให้ละเอียดได้มากที่สุดเลยด้วยการใช้ทัพพีเด้อค่ะเด้อบ่แม่นเอามือไปหยุมเด้อค่ะเด้อ <laughs> อันนี้แล้วแต่ผู้ถนัดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคุณป้าก็ถนัดที่จั่งซี้ล่ะค่ะนี่หยุมๆๆๆๆจั่งซี้ล่ะค่ะเพราะว่ามื้อนี้คุณป้าอยากกินค่ะคุณป้าบอกว่าอยากกินของหวานที่ว่ามันเฮ็ดยากหั้นแหม น้องเขาก็เลยให้บอกไปซื้ออุปกรณ์คุณป้าก็ไปซื้อมานี่ค่ะก็มีบักอือมีถั่วนี่ล่ะค่ะเอาเบิ่งไปเบิ่งไปว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ เฮาบี้ก่อนค่ะเมื่อนึ่งสุกแล้วเฮาก็บี้เฮาก็เฮ็ดตอนน้อยๆเด้อค่ะเวลานึ่งมันสิได้บี้ง่าย คันเฮ็ดตอนใหญ่มันก็บี้ยากค่ะท่านผู้ชมคันสิใส่เครื่องก็มันก็ต้อง ใส่น้ำเด้อค่ะเด้อคันซั้นเครื่องสิพังเนาะหลังจากนั้นเราไปตีไข่เป็ดค่ะท่านผู้ชม ไข่เป็ดเนี่ยคุณป้าซื้อมาแหม4ใบ40 บาทค่ะท่านผู้ชมป๊าดอีพ่ออีแม่เอ้ยไข่ก็คือจั่งแพงโพดแพงโพเนาะ ก็เลยต้องผสมด้วยไข่ไก่อีก2ใบค่ะเพราะว่าไข่เป็ด4ใบมันบ่พอแหม เป็นหยังคือต้องใส่ไข่เป็ดเพราะว่าการทำขนมหวานเนี่ยไข่เป็ดมันสิมันกว่าค่ะท่านผู้ชม อันนี้เคล็ดบ่ลับดอกคุณป้ามาบอกให้ฟังซื่อๆ <laughs> เนี่ยค่ะตีไข่ไก่ลงไปผสมนำค่ะเพราะว่ามันบ่พอคันสิซื้ออีกมาหลายก็คือจั่งแพงโพดแหมว้าย เกือบ4ใบค่ะ4ใบ ไม่47 บาทแหม47 บาทป๊าดติโธ่ ไข่ขึ้นไข่ขึ้นค่ะไข่ขึ้นราคาโพดโพ ใบหนึ่ง10กว่าบาทแหมไข่เป็ดแหม คุณป้าเลยซื้อมา4ใบ แล้วก็เลยผสมไข่ไก่แหน่ไข่ไก่ก็บ่แม่นธรรมดาค่ะตอนนี้ก็5 บาทกว่าขึ้นไปแล้วค่ะป๊าดเป็นตาร่ำตารวย อันแต่ว่าคันสิไปเฮ็ดขายก็เฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ผสมเกลือหน่อยหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมก่อนที่เราสิไปตีเนาะ อันนี้ก็เบิ่งออกแล้วว่าบางคนอาจสิเบิ่งออกแล้วคุณป้าเฮ็ดหยังนี่ใส่กะทิเข้าไปนำค่ะกะทิกล่องค่ะท่านผู้ชม ใส่กะทิกล่องเอากะด้วยสายตาเด้อค่ะคุณป้าบ่ได้กะด้วยเครื่องเด้อ ก็เอาบัดนี้ก็มีการใส่น้ำตาลปี๊บนำค่ะก็กะด้วยสายตาอีกล่ะค่ะ น้ำตาลปี๊บนำแหน่คันเรามักหวานแหน่มักมากแหน่ก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มผสมเด้อค่ะเด้อเพราะว่า
เป็นหยังบ่ เฮ็ดลาบปลาบ่
น้ำตาลปี๊บมันเฮ็ดให้ความหอมซื่อๆหลังจากนั้นเราก็สิใส่ใบเตยนำค่ะฉีกใบเตยใส่เฮ็ดอิหยังคะหยำมันตั่วบัดนี้เนาะเราก็หยำตั่วบัดนี้นี่ใส่น้ำตาลทรายนำค่ะท่านผู้ชม เราต้องหยำๆๆค่ะหยำจนบี้จนละเอียดแล้วเราก็มากรองจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เอาอ่อนๆนะ
อันนี้อันรวบรัดตัดตอนค่ะเพราะว่ามันยาวก็เลยคุณป้าก็เลยให้เบิ่งตอนบี้แล้วเนี่ยค่ะ ใส่มือนี่แหละค่ะบี้นะคะเนาะใส่ถุงมืออย่างดีแล้วก็บี้ไปเลยแล้วก็ใส่กระชอนจั่งซี้ล่ะค่ะ กระชอนนะคะภาษาไทยก็คือกระชอนนะคะกรองนะคะใช้ก็กรอง กระชอนกรองนี่ต้องเอาตาถี่เด้อค่ะเด้อเอาตาถี่ๆนะคะท่านผู้ชมนะเพราะว่าคันตาห่างนี่มันจะไหลออกมาเบิด <laughs> ท่านผู้ชมคือสิคิดออกแล้วแม่นบ่ว่าคุณป้าสิเฮ็ดหยังบัดนี้เอ้ยคุณป้าก็บ่บอกแล้วเว้าไปเรื่อยจั่งซี้เนาะ ก็ใส่บักอึที่เราบี้ไว้นี่ล่ะค่ะนี่ก็กรองลงไปเลยค่ะผสมรวมกันเลย
แม่น
ออกมาเป็นจั่งใดคะนี่ยั่วๆจั่งซี้ตั่วบัดนี้ ก็สิมาตีผสมกันอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมเนี่ยคนๆให้เข้ากันเนาะ เพราะว่าหยังสารพัดเลยบัดนี้จักมันหยังเป็นหยังแล้วมันอุยุอะยะเลยเพราะหยังคะก็เทิงไข่เทิงน้ำตาลเทิงกะทิ โอ้เว้ามาเป็นตาแซ่บอยู่เด้อท่านผู้ชมการที่เราสิเอาใบเตย ไปบีบใส่ไข่ใส่เคยนี่ก็เพื่อกันคาวเด้อค่ะท่านผู้ชม กันคาว บักถั่วที่คุณป้านึ่งแล้วก็ตำนี่ก็มาผสมกันค่ะให้มันเหลืองอ่อยๆคือกันเด้อค่ะเด้อให้มันสีสันก็งาม แล้วก็คนมักนำหั้นล่ะคือว่าคุณป้ามักเว้าซื่อๆดอก
ว้ายเหลืองอร่าม
<laughs> แล้วก็ตีๆๆจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมตีเข้าไปตีเข้าไป ตีให้มันอันนั้น ตีแล้วเราสิไปใส่เครื่องปั่นเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าตีแล้วเอาไปใช้เลยเดะบ่แม่นบ่แม่น ผิดๆๆกวนเข้าไปค่ะคนๆๆให้มันเข้ากันน่ะนะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เราก็จั่งค่อยเอาไปใส่เครื่อง ใส่ เครื่องปั่นค่ะเพราะว่าให้มันปั่นละเอียดกว่านี้เพราะว่ามันยังบ่ทันละเอียดเด้อค่ะเนี่ยๆๆใส่เครื่องปั่นก่อนค่ะเนี่ยก็ใช้วิธีปั่นค่ะ ปั่นจนเบิดนั่นล่ะค่ะเบิดกะละมังแล้วล่ะเนาะเพราะว่าหยัง เพราะว่าเนื้อบักอึเนื้อฟักทองนะคะท่านผู้ชมมันก็ยังบ่ทันได้แหลกดีเนาะมันยังไม่ละเอียด เพราะฉะนั้นเราต้องให้มันเข้ากันก็คือไปปั่นก่อน ปั่นเสร็จแล้ว เราเอามาใส่กระทะก่อนค่ะท่านผู้ชม ขั้นตอนของคุณป้านี่ ยุ่งยากยุ่งยากเพราะว่ามันเป็นว่าขั้นตอนของคนโบราณเฮ็ดน่ะนะค่ะท่านผู้ชม <laughs> ดูสิคะท่านผู้ชม คุณป้ายืนเคี่ยวอยู่จั่งซี้แหมเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยเคี่ยวคนไปคนจนเมื่อยมือ มือซ้ายแล้วก็มือขวา มือขวาแล้วก็มือซ้าย อยากนั่งก็นั่งบ่ได้ค่ะนี่ๆๆเพิ่นก็สิล้างเครื่องกรองเทลงไปเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าหยัง เพราะว่าเราสิเอาให้เบิดบ่ให้เหลือนั่นนะในอันเครื่องปั่นน่ะ เสียดายมันก็เลยเอาน้ำใส่ผสมเข้าไปค่ะ ทุกอย่างบ่มีการตวงค่ะที่บ่ตวงก็เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองนะคะเนาะคุณป้าบ่ได้ขาย แล้วก็เอามือจุ่มซิมเอาตั่วเราอยากรู้รสชาติแหมแม่นบ่ล่ะ <laughs> เราบ่ต้องไปว่าจักตวงเท่านั้นเท่านี้โอ๊ยสมัยนี้เขาบ่ตวงแล้วค่ะเขาตวงด้วยสายตาแล้วเพราะว่าเราเฮ็ดกินเนาะเรามักหวานหลายเราก็กินหวานหลายหั้นนะค่ะท่านผู้ชมคันเรามักหวานน้อยเราก็กินน้อยแค่นั้นล่ะใส่น้อยแค่นั้นล่ะบ่ยากค่ะของจั่งซี้เฮ็ดง่ายอยู่ค่ะท่านผู้ชม โอ้โฮคนกวนโดนเด้อค่ะเพราะว่าเราสิไปเข้าเตาอบ เตาอบมาตรฐานของเราน่ะมันต้องกวนก่อนค่ะเพราะว่าเราบ่มีเตาอบทันสมัยเราเป็นเตาอบอันโบราณน่ะแหมก็เลยต้องกวนก่อนค่ะก่อนสิเอาเข้าเตาเราน่ะเนาะกวนเพื่อว่าให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังพอให้มันเข้มข้นน่ะนะค่ะมันก็สิบ่ได้เสียเวลาในการเข้าไปเตาอบของเราเนาะค่ะเนาะที่เรากวนนี่ก็เพื่อว่าประหยัดเวลาค่ะ save เวลาของเราซื่อๆดอกคุณป้ายืนกวนนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อท่านผู้ชมเป็นชั่วโมงแหมป๊าดขาลอยเบิดแหมโอ๊ยมือก็เมื่อยขาก็เมื่อยปานนี้สิแล้วน้อว่าซั้น <laughs> พู้นน่ะฟดบกๆๆๆอยู่ก็คนไปจั่งซี้ล่ะค่ะคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเราบ่ได้มีเตาอบค่ะคันมีเตาอบแบบทันสมัยน่ะก็บ่ต้องมากวนเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็แค่ว่าเอาใส่แผ่นพิมพ์แล้วใส่ถาดแล้วก็อบได้เลยแต่ว่าบังเอิญเราบ่มีคือเขาเจ้าค่ะมันก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้เวลาในการเฮ็ดนะคะเนาะแล้วก็มันก็เฮ็ดให้เรารู้สึกว่ามีความละเอียดอ่อนนุ่มไหวโอ๊ยจักแม่นหยังดอก <laughs> บ่แม่นดอกค่ะให้เรามีความอดทนในการที่สิยืนกวนจั่งซี้นะคะเนาะกวนเข้าไปติล่ะ
อืม
จนกว่ามันสิขอดน่ะค่ะนี่เราก็สิเอาแป้งข้าวจ้าวค่ะผสมน้ำแล้วมันก็สิมาราดเพื่อให้มันเนื้อแป้งเนื้อของฟักทองกับเนื้อนี่มันสิได้เข้ากันดีมันสิได้จับกันน่ะเว้าง่ายๆนะค่ะเนาะ
แป้งมันว่าซั่น ให้มัน อันนั้นโตมันบ่ เนื้อแป้งเนื้อมัน
เออมีแค่นั้นค่ะอันนี้เนื้อฟักทองล้วนๆกับเนื้อถั่วเหลืองเลยค่ะว้ายเป็นตาแซ่บบ่ค่ะท่านผู้ชมใส่กะทิใส่น้ำตาลปี๊บอื้อฮือไข่เป็ดไข่ไก่บัดนี้โอ๊ยเว้ามาแซ่บหลายอีพ่ออีแม่เอ๊ยพอมันเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะเนาะเนี่ยมันก็เข้มข้นแล้วเห็นบ่คะมันเข้มข้นแล้วอันคือตัวใดที่มันมีน้ำอยู่มันก็เริ่มขอดเริ่มแห้งนะคะท่านผู้ชมให้มันเคี่ยวแบบว่าจากที่ว่าเคี่ยวแบบสบายๆมันก็สิเริ่มฝืดแม่นบ่คะมันจะเริ่มหนืดน่ะค่ะท่านผู้ชมมันเริ่มหนืดพอมันเริ่มหนืดเนี่ยเราก็จะเตรียมใส่แป้นพิมพ์เพื่อจะไปเข้าเตาอบส่วนตัวของเรานะคะท่านผู้ชมเนาะ
มันสิได้เข้ากันเนาะ ก็ดีได้ล่ะพี่ว่า ก็มีผลประโยชน์ให้เขาเอา ระวังเด้อกระเด็นนะ
อันนี้ก็สิรู้แล้วเนาะว่าคุณป้าเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดมาตั้งโดนยังบ่บอกว่ามันคืออะไร What is this <laughs> มันคืออิหยัง What is this มันก็คืออิหยังล่ะค่ะอันนี้มันก็คือนี่ค่ะเห็นบ่เริ่มเคี่ยวเริ่มอันนั้นแล้วค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่เหนียวแล้วค่ะเหนียวแล้วที่จริงแล้วมันสุกแล้วล่ะแต่ว่าเราต้องให้มันเหนียวข้นเพื่อเราสิไปใส่ถาดค่ะเพื่อเราสิไปอบเนาะค่ะเนาะเนี่ยการเฮ็ดขนมหวานนี่ก็บ่แม่นว่าสมัยนี้เฮ็ดง่ายอยู่ค่ะเพราะว่ามีเตาอบมีอิหยังนะคะเนาะช่วยเครื่องทุ่นแรงหลายแต่อันนี้คุณป้าเฮ็ดแบบโบราณเฮ็ดกินกันนำค่ะแล้วก็เลยได้ใช้เวลานี่ค่ะเราก็เอากะละมังเอ๊ยบ่แม่นค่ะกระทะ
มีสองหม้อนั่น
เคลือบของเรานี่ใส่น้ำมันลงไปนำเด้อค่ะเด้อใส่น้ำมันพืชลงไปนำเพราะว่ามันแห้งเกินไปมันก็บ่ดีเนาะเราก็ตักใส่ถาดจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ยตักใส่
มันมีถาดเล็กมาใส่แต่ไม่รู้ถาด
เฮากะเอาว่ามันถาดเว้าผิดโอ๊ะกระทะแล้วก็เนี่ยค่ะแปะๆให้งามๆเฮ็ดหน้างามๆค่ะท่านผู้ชมชาติหน้าสันใดก็สิได้หน้างามจั่งซี้ตั่ว <laughs> เว้ามาก็ได้ <laughs> บัดนี้ก็สิผิดสูตรจักหน่อยหนึ่งเด้คุณป้ากับหมู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณป้านี่บ่เฮ็ดบ่เป็นนะคะแต่ว่าคุณป้าอยากเรียนรู้ก็เลยบอกให้น้องเพิ่นสอนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้กินแล้วเพิ่นแซ่บหั้นแหมคุณป้าแซ่บหั้นแหมคุณป้าก็เลยว่าสอนแหน่ซั้นดอกอันหลังจากนั้นเราเอาวางไว้ก่อนค่ะคุณป้าก็มาเจียวหอมก่อนค่ะเจียวหอมหอมแดงเด้อค่ะเด้อหอมแดงหอมเขียกหอมแขกหอมเขิกหอมหยังก็ใส่โลดนี่ค่ะก็เจียวน้ำมันก่อนค่ะใส่น้ำมันเจียวเพราะว่าขนมอันนี้มันต้องโรยด้วยหอมเจียวค่ะมันจั่งค่อยแซ่บคิดออกแล้วไปค่ะคิดออกแล้วไปมันคืออิหยัง What is this What is this <laughs> โอ้ยเฮ็ดอยู่เบิดมื้อค่ะขนมอย่างเดียวนี่คุณป้าเฮ็ดจนเมื่อยจนล้าเฮ็ดเสร็จแล้วจนบ่อยากกินเว้าซื่อๆดอกเมื่อย <laughs> นี่ค่ะออกมาพอเหลืองอ่อมๆนี่ก็สิตักออกแล้วค่ะท่านผู้ชมออกมาพักไว้ก่อนเนี่ยเอากระซ้อนตักเด้อค่ะเด้อน้ำมันมันสิบ่ได้อมเนาะเนี่ยนี่ค่ะเนี่ยๆๆเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเฮามาแล้วนะคะเนาะเฮาก็มาโรยนี่ค่ะโรยใส่หน้าขนมเฮานี่ก่อนสิไปอบนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณป้าว่ามันผิดวิธีไปหน่อยหนึ่งค่ะเพราะว่าหยังจริงๆแล้วเราต้องโรยตอนหลังจากที่เราอบแล้วค่ะเพราะว่ามันจั่งสิงามหอมเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบัดไปอบเอาไปอบรวมกันกับขนมมันก็เลยสิมีออกมาแบบแปลกๆอยู่ค่ะ
อันนี้คืออบซาวน่าขนมนะคะ
<laughs> นี่ค่ะคือการอบของเราค่ะอบแบบโบราณก็คือเตาถ่านนะคะเนาะใช้เตาถ่านข้างบนนี่ก็สิเป็นฝาสแตนเลสเด้อค่ะฝาพลาสติกอย่าได้เอามาเฮ็ดเด้อค่ะเด้อไหม้ค่ะไหม้บ่ได้บ่ได้มันทนความร้อนบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมต้องใช้ฝาที่มันทนความร้อนได้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงพู้นเด้อเฮาก่อไฟเสร็จแล้วเฮาก็มาวางไว้ข้างบนนำทั้งข้างล่างทั้งข้างบนค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาบ่มีเตาอบเฮาก็ต้องอบทั้งข้างล่างข้างบนคือกันแบบอบแบบโบราณนี่ล่ะค่ะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่กระทะเฮาน้อยๆซะล่ะกระทะเฮาน้อยๆเฮาก็สิตั้งจั่งซี้ล่ะค่ะเบิ่งเตาเฮาก็บ่แม่นธรรมดาค่ะเตาเฮาก็พันปีที่แล้วค่ะท่านผู้ชมเอ๊ยซ่อมแล้วซ่อมอีก <laughs> คนซ่อมตายไปหลายรุ่นแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> ประหยัดค่ะเศรษฐกิจซุมื้อนี้ต้องอยู่ประหยัดเราต้องเปิดเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อแง้มเบิ่งแง้มเบิ่งว่าเป็นจั่งใด เอองามอยู่แล้วงามแล้วงามแล้วเพิ่นว่าแต่ว่า
โอเคอยู่กำลังงาม
โตขนมบ่ทันได้สุกดีหั้นนะค่ะก็เลยเอาไว้ก่อนเอาไปเอามาเลยได้จั่งซี้ค่ะเป็นหยังเพราะว่าหอมน่ะมันดำก่อนค่ะท่านผู้ชมบ่ดีเลยค่ะเฮ็ดผิดสูตรผิดสูตรแต่ว่าแซ่บอยู่ค่ะแซ่บๆหวานมันอุ๊ยบ่อยากเว้า
บ่แห้งบ่แห้ง
อันนี้เราก็เฮ็ดส่วนงามๆนี่ก็สิไปวัดค่ะส่วนบ่งามเจ้าของก็สิกินเองค่ะท่านผู้ชม เออเพราะว่าได้2ถาดอยู่ เออเรารู้แล้วว่าเคล็ดลับมันก็คือหอมนี่ต้องใส่ทีหลังเด้อค่ะเด้อเจียวเสร็จแล้วต้องใส่ทีหลังคันใส่พร้อมกันมันดำจั่งซี้ล่ะค่ะโอ๊ยคุณป้าเสียดายแรงแต่ว่าก็แซ่บอยู่ค่ะท่านผู้ชมคุณป้าไปกินก่อนเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ